เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นตอบแล้วทำไมจ่ายเก้าแค่500 บาท มองเป็นการโปรโมตตัวเอง สวัสดีครับมาพบกับช่องยอดศรี channel นะครับสำหรับคลิปนี้จะพาไปติดตามความเคลื่อนไหวว่าทำไมเก้าเกริกพลถึงได้เงินแค่500 บาทนะครับ เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นตอบแล้วทำไมให้เงินเก้าเกริกพลแค่500 บาท ชี้ให้เป็นค่าน้ำมัน บางรายการไม่มีค่าตัวให้วิเคราะห์ดีๆแบบนี้แสดงว่าเก้าไม่ได้ค่าเหนื่อยสักบาทล่าสุดเก้าเผยแล้วไปออกรายการไหนบ้างได้เงิน500รายการดังๆทั้งนั้นดราม่าร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆสำหรับกรณีของนักร้องสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ซึ่งควบตำแหน่งเจ้าของค่ายเพลงด้วยมีประเด็นฉะเดือดกับรุ่นน้องอย่างเก้าเกริกพลนักร้องหนุ่มที่ร่วม featuring ในเพลงดังเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวซึ่งออกมาแฉว่าเจนนี่ผิดสัญญาใจเรื่องส่วนแบ่งรายได้ แถมยังชี้แจงเรื่องไม่ค่อยไปร่วมงานกับเจนนี่เพราะรายได้น้อยไปออกคอนเสิร์ตได้งานละ 3,000 บาทไปออกรายการได้แค่500 บาทค่าแท็กซี่ก็หมดแล้วซึ่งต่อมาหนุ่มกรรชัยออกมายืนยันว่าตอนไปรายการโหนกระแสให้ค่าตัวมากกว่านั้นสงสัยว่าทำไมน้องได้แค่500 บาท ล่าสุดชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์ถามถึงเรื่องค่าตัวดังกล่าวเพราะมองว่า500 บาทมันน้อยมากแค่เดินไปร้านสะดวกซื้อหน้าปากซอยก็หมดแล้วซึ่งเจนนี่ได้เข้ามาตอบว่า อันนี้คือค่าน้ำมันเวลาไปถ่ายรายการค่ะเพราะน้องอยู่ในกรุงเทพอยู่แล้วค่าน้ำมันให้ตามความเป็นจริงบางรายการไม่มีค่าตัวให้ค่ะ การที่เราไปออกทีวีถือเป็นการโปรโมทไปในตัว อันนี้แต่ละรายการจะแจ้งไว้แล้วข้อนี้เดี๋ยวรอวันแถลงข่าวอีกทีนะคะ จะออกมาตอบทุกคำถามให้ทุกท่านได้ทราบ จากคำชี้แจงดังกล่าวชาวเน็ตพากันวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากว่ามีจริงหรือรายการทีวีที่ไม่ให้ค่าตัวสักบาทพร้อมตั้งคำถามอีกว่าแล้วสำหรับรายการที่มีค่าตัวให้ล่ะทำไมถึงยังให้น้องแค่500 บาท ซึ่งมองว่าเป็นการเอาเปรียบน้องเก้าหรือไม่ หักเงินค่าหัวคิวมากเกินไปหรือไม่ และที่บอกว่าให้เป็นค่าน้ำมันเป็นค่าเดินทางนั่นแสดงว่าค่าเหนื่อยน้องเก้าไม่มีน้องไม่ได้ค่าตัวเลยสักบาทใช่หรือไม่ ทั้งนี้แฟนคลับได้ตามไปถามเก้าเกริกพลเกี่ยวกับรายการทีวีที่ไปออกให้บอกชื่อมาชัดๆเลยว่าไปออกรายการไหนบ้างที่ได้ค่าตัวจากเจนนี่500 บาทซึ่งเก้าก็ยอมเผยรายชื่อรายการแล้วได้แก่ โหนกระแส อมรินทร์ แฉและซุปเปอร์มัม และหลังจากที่พ่อโทรไปแจ้ง จากนั้น2รายการหลังคือไมค์ทองคำ 9 M คอตได้มารายการละ 3,000 บาท อย่างไรก็ตาม หลายคนบอกว่าไม่ได้ดูถูกเงิน 500 บาท แต่สำหรับการไปออกรายการไปร้องเพลงออกทีวี แล้วได้แค่ 500 ถือว่าน้อยไปจริงๆ หน้าม้าที่ไปนั่งปรบมือบางรายการยังได้มากกว่านี้อีก ครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับ ที่หนุ่มเก้าได้ออกมาบอกว่าไปรายการไหนมาบ้างที่ได้เงิน 500 บาทนะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับช่องยอดศรี channel ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ